สวัสดีครับ พบกับรายการโชเล่ รายการที่จะเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในสังคม สร้างความเสียหายเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว ในสมัยนี้ภัยอยู่ใกล้ตัวเรา เกิดขึ้นได้ทุกสถานที่ทุกเวลา เพราะมิจฉาชีพในฐานะเป็นผู้จ้องกระทำพวกเขารอจังหวะเมื่อสบโอกาสแล้วขึ้นอยู่กับว่าใครจะพลาดท่าตกเป็นเหยื่อ วัยรุ่นหญิงและชายที่มีความฝันอยากเป็นดาราต้องระวัง เพราะโมเดลลิ่งปลอมยังคงวนเวียนเปลี่ยนวิธีหลอก ขนาดไม่สวยไม่หล่อก็ยังโดนพูดหว่านล้อม แล้วลวงไปขู่กรรโชกทรัพย์กันบนรถตู้ มีหลายคนที่กลายเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายไปเสียนี่ ก็เพราะถูกมือดีแอบเอาบัตรประชาชนไปก๊อปปี้หรือแก้ไขดัดแปลง แล้วนำไปทำมิดีมิร้ายโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นหากต้องแลกบัตรก่อนเข้าสถานที่ราชการ อาคารสำนักงานและตามหมู่บ้าน ต้องระวังเอาไว้ให้ดี ไปติดตามเล่นี้ได้ในช่วงตามเล่ ดารานักแสดงถือเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝันอยากที่จะเป็น แต่การก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงส่วนใหญ่ต้องผ่านทางโมเดลลิ่งหรือแมวมองที่จะเป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแมวมองเหล่านั้นจะพาเราเข้าสู่เส้นทางการแสดงได้อย่างที่ฝัน เพราะยังมีมิจฉาชีพในคราบแมวมองที่หวังหลอกลวงปะปนอยู่อีกในสังคม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องสวยต้องหล่อก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ได้เช่นกัน ไปติดตามกลลวงนี้ในช่วงร้อยเล่ห์ครับ
วงการบันเทิงเปรียบเสมือนความใฝ่ฝันที่สวยงามของคนจำนวนมาก ที่อยากเข้ามาในเส้นทางที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขจากชื่อเสียงและเงินทอง เส้นทางบันเทิงจึงไม่ใช่สิ่งที่จะหยิบยื่นให้ใครง่ายๆ อย่าไปเผลอเชื่อใครจนมากเกินไป เพราะมันอาจนำอันตรายมาสู่ตัวได้ตลอดเวลา และเมื่อวิธีการของพวกมิจฉาชีพปลอมเป็นโมเดลลิ่งหรือแมวมองที่หลอกวัยรุ่นหน้าตาดีไปเข้าวงการบันเทิง ถูกเปิดเผยมากขึ้น ทั้งเล่ห์ที่ทำให้เสียทรัพย์เป็นค่า test หน้ากล้อง ค่าเรียนการแสดง หรือหากโชคร้ายก็ถูกบังคับให้ถ่ายหนังโป๊ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่ก็ใช่ว่าผู้ตกเป็นเหยื่อในขณะนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะคนหน้าตาดี
อ๋อ อ๋อ ใช่เลยอ่ะ <laughs> วิตายแล้วนี่ไงเห็นไหมเรื่องที่เราวางไว้อะ character เนี้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
เห็นไหมเราคุยสิคุย
สวัสดีจ้ะน้อง
ครับ
พี่เป็นเอเจนซี่จากกรุงเทพนะจ๊ะ ตอนนี้เอเจนซี่ต้องการนักแสดงหน้าใหม่ แล้วพี่เห็นน้องเนี่ย โอ้โห ดูสิ บุคลิกหน้าตาสะดุดตามากเลย ถ้าเป็นนักแสดงก็ต้องดังระเบิดแน่เลย เราอะเคยเรียนการแสดงมาก่อนหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
หน้าตาบุคลิกอย่างผมเนี่ยพี่เป็นนักแสดง ผมว่าพี่ ไปหาคนอื่นดีกว่า ผมพอดีผมเป็นคนขี้อายด้วย
อ่า ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไร เรารู้ไหมว่า พระเอกในสมัยนี้นะบางทีไม่ต้องสวยต้องหล่อ แค่ใจกล้าใจถึง น้องก็ดังได้ เชื่อพี่สิ พี่ปั้นคนมาเยอะแล้ว
แล้ว ต้องทำยังไงบ้างอะครับ
เอางี้ เดี๋ยววันนี้น้องได้ไปถ่ายรูป เดี๋ยวพี่จะเอารูปน้องให้ผู้กำกับดู รับรองสิผู้กำกับเห็นรูปน้องนะ ต้องเรียกน้องไป เล่นหนังนี่แน่เลย
ใช่แล้วเนี่ยแบบนี้นะรับรองได้เลยดังระเบิดเชื่อเจสิขา
อืม
ถ้าแค่ถ่ายรูปก็พอได้ครับพี่
อืม
ตรงไหนมีร้านถ่ายรูปบ้างอะจ๊ะเนี่ย
ผมก็เห็นอยู่ในตลาดนะครับ
อืม
มีร้านถ่ายรูปหลายร้านเลยครับ
อ๋อ
เออเฮ้ยดีมากเลยถ้าอย่างนั้นไปรถกองก็ได้
เดี๋ยวผมพาไปครับ
อ่ะ
ดีไหม
ครับ
เออไปไป
ไปรถกองกัน อ่ะเจ๊ ได้แล้วนักแสดงที่หามานาน
แก๊งนี้ใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวจิตใจคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในหน้าตา
นี่ไง รถตู้กองอ่ะ
และพอโดนชมเข้าหน่อยก็อดที่จะหลงดีใจไม่ได้
เนี่ยหูอย่างน้องนี่นะรับรองดังแน่ๆเชื่อเจสิไป
หลังใช้วาทศิลป์ยกยอปอปั้นอยู่ไม่นานนัก ในที่สุดเหยื่อก็คล้อยตามและตกลงปลงใจทำตามที่เขาบอก ตกหลุมพราง
อะไรกันนะพี่
<laughs>
เฮ้ยพี่
ลูกคนรวยนี่ ตั้ม ดูสิ พระ เลี่ยมทองด้วยนะ
ยังอีก ถอดดิ บอกให้ถอดแล้ว นี่
วิตาย แหวนทองด้วยนะ
ยังงงอีกยังงงอีก เดี๋ยวดิ เอ๊ะเอ๊ะ นี่ด้วย เอามาให้หมด นี่ด้วย ยังงงยังงง
นี่นะ อยากจะเป็นดารา ใช้โทรศัพท์อะไรอ่ะ ดูหน่อยสิ โทรศัพท์
นี่มันพูดยากเลย
อ่ะ พกเงินเท่าไหร่อ่ะคนเนี้ย ดูสิ กระเป๋าตังค์
เดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำใจ ตามคืนนั้นไป กระเป๋าอะ นี่เอาโทรศัพท์ให้มัน
โทรศัพท์ เอาไปโทรหาใครก็ได้ ให้โอนตังมาเร็วๆก่อนที่เจ๊จะพาไปเล่นบทโหด เร็วๆชักช้าจริง
ฮัลโหลครับแม่ แม่ช่วยโอนเงินค่าเทอมให้ผมหน่อยสิครับ ครับ ตอนนี้เลยนะครับแม่ ครับ ครับแม่
เซ็ตโจร
ตาม เก็บโทรศัพท์ไว้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
จริงๆสำหรับการเข้าวงการข้อแม้ของผู้กำกับหรือทีมงานเบื้องหลัง มีอย่างเดียวนะที่ต้องการจากคนที่จะเข้ามาก็คือฝีมือในด้านการแสดงแล้วก็พรสวรรค์ แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ใช่ทีมงาน พยายามเรียกร้องนั่นนี่เรียกร้องเงินทองหรือมีข้อแม้ต่างๆนานา คุณมั่นใจได้เลยว่านั่นพร้อมที่จะหลอกลวง พวกเราไม่ได้ต้องการอะไรคนรุ่นใหม่เขาก็จะวัดกันด้วยฝีมือซะมากกว่าสมัยนี้ความมั่นใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเข้าวงการบันเทิง
ติดต่อสถานที่ไม่ว่าจะเป็นราชการ เอกชน หรือแม้แต่หมู่บ้านจัดสรรที่ต้องแลกบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อแสดงตนตามระเบียบ อาจทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ เราจะสามารถป้องกันตัวเองจากเล่ห์นี้ได้อย่างไร ไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในช่วงตามเล่ห์ครับ
คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือไม่คะว่าเวลาที่เราจะไปติดต่อสถานที่ราชการบริษัทเอกชนหรือแม้กระทั่งหมู่บ้านจัดสรรทำไมต้องแลกบัตรและต้องเป็นบัตรประจำตัวประชาชนหรือใบขับขี่เท่านั้นแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่าบัตรของเราที่แลกเอาไว้นั้นจะปลอดภัยไม่ตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพและไม่ได้ถูกนำไปถ่ายสำเนาเก็บไว้หรือนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะหากเอกสารเหล่านั้นตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพแล้วนำไปใช้ทำธุรกรรมทางการเงินคุณอาจจะได้รับความเดือดร้อนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพโดยไม่รู้ตัวหรือกว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว ประชาชนทั่วไปจะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้และเราจะสามารถป้องกันเล่ห์นี้ไม่ให้มาถึงตัวเราได้อย่างไรเราไปตามเล่ห์พร้อมกันค่ะ
กังวล ค่อนข้างกังวลนะครับ ถ้าให้ อย่างเช่นบัตรประชาชนไปเนี่ยผมกังวลแน่ เพราะว่ามันก็มีลักษณะที่สามารถเอาไปทำก๊อปปี้ได้นะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขก็คือพยายามเลี่ยงที่จะใช้บัตรประเภทอื่น อย่างใบขับขี่อะไรพวกนี้มากกว่าพวกนี้ครับ
ก็จริงๆ ถ้าสมมติว่าเป็นสถานที่ราชการอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดีนะคะที่แลกบัตรเพราะว่ามันก็ตรวจสอบคนภายนอกภายในด้วยแต่ว่าถ้าแบบเป็นสถานที่อื่นๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างเป็นห้างหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีกลัวเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นนะมันไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าบางพื้นที่ที่มันต้องแลกบัตรเข้าไปแล้วมัน เป็นสถานที่ที่แบบไม่ค่อยน่าไว้ใจแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นมากที่จะต้องเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ไปดีกว่า
อาจจะเอาไปเที่ยวทำอะไรปลอมแปลงอาจจะไปทำอย่างอื่นโดยที่ว่า เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรบ้าง
ถ้าเป็นตามสถานที่ราชการคิดว่าความเสี่ยงภัยมันน่าจะน้อยค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกตาม หมู่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรรปภ.ที่อยู่ตามหมู่บ้านเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนยังไงเขาอาจจะแบบมีโอกาสที่จะหยิบ ไปได้อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบ พวกรปภ.เขาก็ไม่ได้รู้ประวัติเนาะเขาจะรับ อาจจะรับมาอาจจะมีแบบพวกมิจฉาชีพแฝงตัวมาก็ได้ แต่ถ้าเป็นพวก ราชการเนี้ยค่ะเขาจะต้องมีการลงทะเบียน แบบ เวลาราชการเช้าเข้าเย็นออกอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะทราบได้ว่า คนไหนทำงานวันไหนเวลาไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าหมู่บ้านจัดสรรน่ากลัวกว่า แต่ถ้าสถานที่ราชการก็ ต้องตามระเบียบอะครับ เราไม่งั้นเราเข้าไปติดต่อราชการไม่ได้ ครับผม
วิธีป้องกันเหรอคะตอนนี้ก็ไม่ได้มีวิธีป้องกันอะไรอะค่ะเพราะว่าบางพื้นที่มันก็ป้องกันไม่ได้แต่ว่าอาจจะต้อง อาจจะแบบว่าดูว่าสถานที่นั้นนะคะเราจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้าไป ในการติดต่อทำธุระอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในกรณีที่แบบว่าถ้าแบบเอาของไปฝากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้เพื่อนออกมาเอาได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูเป็นสถานที่ที่น่าไว้ใจก็คือกันไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องเสี่ยงเอา
วิธีป้องกันมองแล้วค่อนข้างยากนิดนึงเนาะถ้าเอาบัตรของเราไปถ่ายนะ ไอ้เรื่องของวิธีป้องกันนี่ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่อะค่ะ ส่วนใหญ่จะมอง ถ้าเอาบัตรของเราไปเปิดบัตรเครดิตเนี้ยค่ะ มันก็จะต้องมีลายเซ็นเราเนาะการใช้ลายเซ็นนะตรวจ แต่มันขั้นตอนในการตรวจพิสูจน์มันค่อนข้างยาก เพราะว่าเราต้องไปติดต่อทางหน่วยงานราชการอีกมันเสียเวลา ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปอาจจะแบบเสียเวลาค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นหน่วยราชการอะไรแบบนี้อาจจะแบบ เป็นหน่วยราชการเข้าไปติดต่อเองเลยอ่ะอาจจะแบบย่นระยะเวลาลงไปอีก
ครับเรื่องนี้ผมก็ระมัดระวังมาก นะครับ เพราะว่าแลกบัตรส่วนใหญ่ก็เขาจะต้องใช้รูปใช่ไหมครับ ผมเองก็จะใช้ใบขับขี่เป็นหลัก นะครับ เพราะว่าใบขับขี่เราก็ ยังสามารถเอาไปทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าบัตรประชาชนนะครับ เพียงแป๊บเดียว สมมติเราเข้าหมู่บ้านใช่ไหมครับ ประมาณ 15 นาที 25 นาที ก็สามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้
ผมว่าจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสเปลี่ยนได้อย่างเช่นว่าอย่างที่ผมบอกแล้วฮะเรื่องบัตรเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ระบุตัวตนได้แต่ว่าถ้ามันหลุดออกจากมือเราไปแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลายมือผมเนี่ยสมมุติว่าเขาเปลี่ยนเป็นระบบการเช็คลายมือซะหรือว่าเช็คเรติน่าเช็คดวงตาซะอะไรแบบนี้ฮะก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่ง เรื่องการสแกนนิ้วมือเข้านิ้วมือออกอะไรเงี้ยน่าจะช่วยได้ ก็คงปลอมแปลงไม่ได้
คือการทำธุรกรรมเนี่ย มันจะมีการรับรองว่ารับรองเป็นสำเนาของเราต้องมีลายเซ็นของเรา เพราะฉะนั้นการตรวจสอบลายเซ็นของผู้ที่ไปรับทำธุรกรรมเนี่ยเขาต้องมีระบบการตรวจสอบ ซึ่งถ้าไม่จริงก็จะมีปัญหาว่าการทำธุรกรรมอันนั้นก็ไม่เป็นผลหรือเป็นโมฆะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงไม่ได้เสี่ยงมาก เพราะว่าการเข้าไปในสถานที่ต่างๆ ถ้าเราไม่ให้บัตรเขาเขาก็ไม่ให้ บัตรผ่านของเรามา แต่เมื่อรับบัตรเราไปแล้วเนี่ยก็ต้อง ดำเนินการตาม ระเบียบกฎหมายหรือตามสิ่งที่ควรจะทำเขาจะทำเกินกว่านั้นไม่ได้ เช่นไปสำเนาไว้ไม่ได้ ถ้าเรารู้เราก็ฟ้องห้างได้ ฟ้องห้างหรือฟ้อง สถานที่นั้นได้ว่าคุณเอาบัตรเราไปถ่าย ก็เป็นแต่ถ้าเราไม่ให้เขาต่อไปตามสถานที่ก็จะไม่มีการแลกบัตรเลย ก็ไม่ได้ครับ ก็เป็นความปลอดภัยด้านนั้นด้านของเขา แต่ของเราก็ต้องป้องกันด้วยการ ไม่ไปเซ็นทิ้งไว้อะไรเงี้ยบางทีเราไม่มีลายเซ็นเขาก็ไปใช้ไม่ได้ ยกเว้นเขาจะปลอมลายเซ็น ถ้าไปปลอมลายเซ็นใช้ต่อไปถ้าเป็นการไปทำธุรกรรมเนี่ยเราจะรู้โดยการคนที่จะทำธุรกรรมกับเราเขาจะติดต่อมาที่ตัวเรา ติดต่อทางไปรษณีย์หรือติดต่อทางอื่น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ recheck อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันคงไม่น่าที่จะ เป็นสาเหตุที่ไม่สามารถจะให้บัตรประชาชนได้ครับ
หากเกิดกรณีที่มีการนำเอกสารไปทำปลอมแล้วก็ทำธุรกรรมจนสำเร็จ
เขาก็ผิดกฎหมายอาญาแล้วก็
อย่างนี้คือ
เป็นการปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมครับ
ค่ะตัวผู้เสียหายเองอะค่ะจะต้องดำเนินการยังไงคะ
ถ้าเรารู้เราก็แจ้งความได้เพราะเราเป็นผู้เสียหาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นความผิดอาญาอยู่แล้วครับ
เห็นกันหรือยังครับว่าเล่ห์เหลี่ยมของเหล่ามิจฉาชีพในสมัยนี้ได้ถูกพัฒนาให้แยบยลมากยิ่งขึ้นมีการใช้จิตวิทยาพูดเกลี้ยกล่อมโน้มน้าวจิตใจให้เหยื่อหลงเชื่อจนเกิดตกหลุมพรางจนได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามไม่อยากให้เสน่ห์ของคนไทยที่มีน้ำใจที่สงสารชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากต้องเหือดหายไปแล้วเกิดความระแวงกันเข้ามาแทนที่จนต่างคนต่างอยู่พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้เลยในสังคมนะครับ ทุกเล่ห์ทุกกลโกง รู้ทันได้ในรายการโชว์เล่ ติดตามรายการได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทาง Spring News TV Digital ช่อง 19 คุณผู้ชมสามารถส่งหรือแนะนำเรื่องราวสารพัดเล่ผ่านทาง Facebook รายการโชว์เล่ หรือหากต้องการรับชมรายการย้อนหลัง สามารถรับชมได้ที่ www.springnews.co.th วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ